การผลิตเลยนะคะ ไอเดียเริ่มต้นของงานชิ้นนี้ค่ะ น้องๆนักศึกษาบอกว่าชื่นชอบการเล่นดนตรี แล้วก็มีโอกาสใช้ห้องซ้อมดนตรีทุกสัปดาห์เลย สังเกตเห็นนะคะว่าห้องซ้อมดนตรีเนี่ยมีแผงไข่กระดาษ เพื่อใช้ในการดูดซับเสียง จึงมีแนวคิดที่จะทำสิ่งประดิษฐ์อิฐมวลเบาจากเศษกระดาษขึ้นมาเพราะว่ามั่นใจในคุณสมบัติของกระดาษที่สามารถดูดซับเสียงได้ ทนทานแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย ขั้นตอนการผลิตนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือปูนซีเมนต์1ส่วนนะคะผสมกับทราย1ส่วนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วจากนั้นเตรียมเศษกระดาษหรือว่าเศษกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษขาวกระดาษสีบดให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เป็น3ส่วนนะคะ จากนั้นผสมปูนทรายที่เตรียมไว้เนี่ยอัตราส่วนเติมน้ำสะอาดตามไปนะคะ เทใส่เบ้าแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ เบ้านี่ก็คืออย่างที่เห็นทิ้งกันเอาไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ เขามีการศึกษาคุณสมบัติของอิฐมวลเบาจากเศษกระดาษนะคะว่าสามารถใช้สำหรับงานก่อสร้างผนังได้ด้วยคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือมีน้ำหนักเบา ดูดซับเสียงทนต่อความร้อนแล้วก็สามารถกันไฟได้นานกว่าผนังอิฐมอญด้วยนะคะคอนกรีตบล็อกทั่วไปก็ยังเรียกได้ว่าแหมไม่แพ้เลยทีเดียวค่ะ โดยทางวิทยาลัยมีการทดสอบความแข็งแรงนะคะของน้ำหนักเนี่ยนะคะของรถยนต์ที่กดทับปรากฏว่าก้อนอิฐไม่แตกร้าวเลยแม้แต่น้อยนั่นหมายความว่ามีความอัดแน่นอย่างมากเลยทีเดียวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่นะคะ ตอนนี้ผลงานยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดเห็นแล้วอยากจะไปร่วมลงทุนอยากจะไปร่วมสร้างธุรกิจ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่วิทยาลัยการอาชีพวังสะพุงค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 042-850-879 นะคะ 042-850-879 ขอบคุณผู้สื่อข่าวคนขยันของเราด้วย พี่อมรินทร์ชูฤทธิ์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะเยาวชนไทยเก่งจริงๆต้องยอมรับเลยนะคะวันนี้เต็มอิ่มกับภาคอีสานค่ะหลายจังหวัดมีทั้งของดีของอร่อยและก็คนเก่งๆด้วยส่วนพรุ่งนี้เอาใจคนชอบชีสค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบวกกับชีสจะเป็นอย่างไรชื่อร้านเขาก็แปลกๆสถานีสูตรเตี๋ยว
ไงคะ
อ่า
เขาชื่ออย่างนี้จริงๆเขาบอกมาจากสูตรก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเรียกสั้นๆจะเป็นอย่างไรเราเคยเห็นแต่ชีสใส่ลงไปในอาหารฝรั่ง
ค่ะ
เออ
คราวนี้ค่ะชีสจะลงไปอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแค่ไหนพรุ่งนี้ต้องติดตามค่ะ
เออเนาะดูแล้วสูตรเตี๋ยวจริงๆเนาะดูแล้วน่ากินสูตรก๋วยเตี๋ยวนี้
ค่ะ
จ้า
จ้ะ
หมดเวลาแล้วล่ะ
ค่ะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวติดตามสถานการณ์ข่าวสารบ้านเมืองนะคะสถานการณ์การชุมนุมติดตามได้ในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าวันนี้จากยูนาแล้วก็แพตติมาอยู่ใต้ลิโดค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราต้องลาไปแล้วนะ
ค่ะ
โอ้
คะ
แกล้งอ่ะ
ทุกคนบอกว่าวันนี้พวกเรา
แจ๋ว
ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ